สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่เก้าพฤษภาคมครับก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่เก้าพฤษภาคมครับเลขห้าตัวออก ศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เก้า เลขสามตัวบนออกหก ห้า เก้า หก ห้า เก้าเลขสองตัวบนออกห้า เก้า ห้า เก้าเลขสองตัวล่างออกห้า หก ห้า หก ห้า หกครับขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้ารอติดตามผลหวยฮานอย วี ไอ พี และวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับพี่น้องครับ